บอกว่าคอยใส่กางเกงเกิดมาแล้วเด้เราใส่เสื้อเจแล้วเด้อบัดนี้
ส่งไปมาเป็นแต่กินสมแซ่บแท้ อุ้ยแจกจะได้จะมาแจกมาคู่กันจังสัน
เอามันก็จำนวนจำกัดของแจกเนาะ
เอ้ยมักหลายของพี่ไทยบ้านอันนี้มาเป็นตานายแต่ญาติกัน
เอาไปเสียว่ามาของฟรีละเย่
ญาติกันยัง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  เขาว่าเอาผู้ละขวดผู้ที่นึงยุบเอาหาขวดพุ่นไปกัน
คือสีหยุมได้
เฮ้ยมาเงินหลายแท้
เจ้าคือสีเห็น
ไม่เห็นจะได้คอยยืนเบิ่งอยู่ทั้งข้าง
เห็นจะไหนวิธีไหนมันจะสิแจกได้ทั่วถึงเอา
ที่หลังนั่นน่ะแจกคือข่อยว่าเนี่ยมันจะสิได้ทุกคน
แจกจะไหนละเย่
เจ้าเห็นเพิ่นวาดกันละพึกบ่
แบบไหน
วาดไปเลยเอาตั้งที่ถือผู้ใด
หัวแตกเมื่อแต่แล้ว
สวัสดีพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกทุกท่านนะ
อันนั้นอุ้งอิงเล่นไปแล้ว
แล้วที่จะต้นน้ำผ่าน
โอ้ยน้อง
จาก พี เอ็น Shop
จากพี เอ็น Shop นะครับขอบคุณครับ
โอ้จ้าโอ้ยผู้ดีได้ไม่ฉี่ทนายกว่ายังบาท
โอ้
ไม่น้อยมันเป็น
ขอบคุณทีมงาน พี เอ็น Shop นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนี่แหละผู้เพิ่นมึงบ่ล่ำเป็นเว้ย
อาปาด
ไม่ยัง
มาเขามาหลายแต่มันพักกันซื้อบัตรมันพักกันลอยหลอดเขามาเอา
พี่น้องให้การสนับสนุนบ้านเฮาบ่ต้องห่วงดอกเพิ่นซื้อเข้ามาพลละใบละใบนั่นล่ะ
เอาแต่ว่าขบท่านเต็มได้ล่ะ
บ่ทันได้เตรียมง่ายดอก
เคยตุ้มขายอยู่ตั้งหนายัดสขายแพงและแม่บัตรซื้อเท่าไหร่แม่ใหญ่ ร้อยสี่สิบ
เออ
อยากให้คนหลายบ่
อยากให้หลายครับ
ขายหาบัตรลอยเลย
บอกเกซี่ได้สนเอา
เอาไม่ยังละมีผมลอยลอยอยู่บัตร งามแล้วล่ะ ซีให้ขายหาบัตรลอยแล้วลงทุนสร้างมัน
ขายยังขายเอากล้ามจี
ผมไปบนธรรมดาตัวงานใหญ่ตัวนี้แม่
เอางานใหญ่ตะครับ
โอ้สอสอก็มา
ห้วยใส่ล่ะโอ้สวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสี เจ้า ก็ได้ว่าบอกเคยเห็นกระเทยเป็นไหนดิ
เอากระเทยบ่เคยมีตา
คือกระเฉนไหน
เจ้าก็บอกได้ว่าเจ้าเป็นไผก็ถามกระคักซะดอก
เจ๊ อ้าวเจ้าบ่หูจักข่อยตีเดียวนี้
เอาไผสุหูจักเจ้าเนาะ
นี่แต่ข่อยกับบ่หูจักเจ้าของอยู่ไหม เมียเจ้าของตลาดนี่ล่ะ
เมียเจ้าของตลาดเทไทยปาดโธ่มาคือคักคือแน่เดี๋ยวห้องก็สีเห็นหน้าเป็นเป็นหน้าสดๆนี่เด้
เออ เออข่อยอยู่ส้นของน้ำตัว
เอาคือสิเป็นหลีกอยู่หัน
ดูดซ่วม
เป็นผู้ดูแลอยู่หัน
จ้าเออ
โอ้ยขอบคุณเด้อขอบุญบารมีอยู่หม่องนี้ละ
นี่นี่จ้างหมอลำมาฉลองตลาดเนี่ย
ฮะ
จ้างหมอลำไป
โอ้นี่ที่แม่เจ้าภาพอ่ะ
จ้าอื้อ
เอาเสียเอาจ้าเอาจ้าเสียเอาอื้อเขาอื้อนะเฮ้ย
ครับ
ผู้ใดว่าอย่างผู้ใดขันข้อกล้วยขัน
คอยนี่ละครับ
ว่าจะไหนก่อน
โอ้เดี๋ยวคอยเอาพ่วงดอกไม้น้ำลูกพี่สาวคอยฝากมาให้
พี่สาวทางไหน
จากสวิตเซอร์แลนด์
ปาดโท
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆจากพี่สาวนะคะ
เอาไฟบ่ได้น้ำมูติ
เจ้าถ้าเอาพ่วงหลีด โอ้เปิดวงมาหัวกระไดนี่แล้วอยากมีมือนี่จะขาเปลี่ยนได้เนาะ โอ้ยมาเดินคนกูได้มาไล่แล้ว
คุ้มค่าตัวอะไรมันวะ
คุ้มแล้วพอยุดเศร้าเลยดอกไปก่อน
ว่ายว่าย เศร้าเลยจะได้หาเปล่าเนาะ
เอา
ว่าจะค่าตัวมือนี่
เอาแล้วเนาะมาหาเงินกันกันได้มันมาหาคนอันที่ปมเลย เงินเงินเงิน
เอากับเงิน
ไปตื่น
โอ้จะเป็นแม่เจ้าภาพ
จ้า
ขันจะสั่นพอดีสาวน้อยปีนี้เห็นว่าปีนี้มาใหม่ครับไอดอลโชว์เลย
โอลำเพลินไอดอลโชว์
แมนเฮ็ดให้มันถือกับช่วงนี้
ออก ออกมาลองหลายๆคน
แมน
มาแต่ที่แตกลองเพลงกับมาถือกัน
เขาจะได้ยังมาสั่นครับ
ผู้หนึ่งลองไปโคราชผู้หนึ่งลองไปมวกเหล็กแม่
คัดสรรแต่นักร้องดีๆนะครับปีนี้ออดิชั่นทีมอะคาเดมี่ครับ
เจ้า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 วันเตะหมาเตะพ้น
มีแต่เพลงใหม่ๆคัดสรรเนี่ยก็ถือนักร้อง
คัดสรรมาใหม่
แมน
อะไรเอาเก้าอี้ไม่แม่นางฟังล่ำเนี่ย
เอา ฟังล้ำจะไหนก่อน
ปฏิฐาฟังล่ำตัวเนาะ ช่วงกูยืมเก้าอี้นะกูลืมออกมา
เอาบ่แมนเจ้าภาพต้องมานั่งเบื้องหน้าเวทีตัวจะไปหาเก้าอี้จะไหน
ว่านั่งเครื่องเวทีนี่ละ
ฮะ
นั่งเครื่องเวทีละยากยากไร
ไว้
มันใกล้ชิด
พี่น้อง พี่น้องก็ซื้อบัตรเข้ามาเลยครับร้อยสี่สิบคนเลยครับ
ให้ยืมแม่เก้าอี้มึงแพงกูซื้อหามขายดิ
เฮ้ยบ่มีบ่มีกับว่ารถเด้อเว้ย
แพงครับ
เออเอาว่างไปหันละ
อยู่หันเด้อเดี๋ยวมืออื่นกูจะพาไปยองโคตรแถวตลาด
เอออยู่หัน ตลาดไหน
โอ้ไปซื้อหอยนางรมไม่กินแปดสิบบาท
เอาเจ้าซื้อมาได้ก็เย่
อันซื้อเวอร์จ้า
เอาคนพูดดีๆพูดงั้นสิซื้อเวอร์
ซื้อเวอร์โยมนินน้ำวงศา
ปาดไม่หน่อยว่าหน้าโจกคนนะ
โอ้ยแม่อุ้งหญิงตัวนี้
เบิ่งหน้ากันครับแม่นแมวอุ้งหญิง
แม่
โอ้ยจะว่าตัว
ว่าแม่นแม่ยายหน่อยเด้อนี่
ไม่ใช่หยังกัน
แม่ยายหลายเติบ โอ้ยเป็นตึกสอนทุกครั้งก่อน
ฮะ
ไปซื้อหอยนางรมมากิน
เออว่าจะไหน
เออน้ำจิ้มแซ่บแซ่บแต่ว่าอย่าซื้อหลายเด้อ
เป็นหยัง
กินหน่อยเป็นยาไทยกินหลายเป็นยาระบาย ห้องน้ำยังอยู่ไกล ปีนาอะไรบอกคนในห้องน้ำไม่ดีอยู่ตั้งหลัง กูมาฟังหลอกฟังล่ำคือกันพูนห้องน้ำไอ้เจ้าพี่เจ้าอยู่พูน
เออ
อย่าพักกันไม่เยาอยู่ตั้งหลังนี่มันแยก ขอร้องเยอะ
นางตั้งนี่กูว่ากูย่างหนีสามเทียแล้ว
ๆเออ อยู่ทั้งใต้
เออเอาขันจังสันฝากศิลปินทีมงานอะคาเดมี่ออกมาแล้วนะทีมเพลงละสี่คนหาคนแม่นบ่แต่ปนี้ยังบ่ทันเหมือนเดิมแต่ที่ข้างล่างอีกเป็นกือเลยครับ
จ้า จ้า เอามาแลนมาแม่มันยังหลายตัวบาท
เอาก็มาถือใจเจ้าภาพเนาะ
เออเอาเอามันจังอะไรกัน
ศิลปินคนนี้นะครับเด็กหนุ่มที่เดินตามฝันมาน้ำอุ้งอิงเนี่ยไว้สูสีกันเลย
โอ้ยไปเดินน้ำมันอะไรด้วยตามปันงวดก่อนเคยเบิดหลายอยู่
เบิดแบบไหน
เทั้งบนบวกล่างมาถือจักโต
ว่าเป็นตามฝันแบบนั้น
เอา
ตามฝันการเป็นศิลปินเด็กหนุ่มจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เออเอามาเบิ่งเนี่ย
อ่ะ มาลามา
ว้าย
ฝากพิจารณาเด้อ
ก็เล่นขึ้นกับไปตามบ้านอยู่ตลาด
ว้ายว่ารับเพิ่มจากก่อนเนาะ
เป็นต ดนายจ้าง
ที่นั่งนั่ง
หลานมาตัวข้านี่มีน้ำมาน้องขุนแผน
โอ้มวนต้นละเสียง
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียน้องมีสู่
โอ้คุณเพจ
ขุนสร้างเอ้ยกูเสียน้ำเพมัง โตเมืองให้มังหน
เขาเรียก
กูมาสูญแต่นอกมาขุนสร้าง แม่นต้องตาย อ๋อ อ๋อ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 
ว่าลูกพ่อแม่
อ๋อ พี่น้อง
ลูกพ่อมันเป็นตะลูกกระเดียกพวกงอกแท้
บัดได้แค่มันมานั่งสมสู้สู้หลักกันอยู่นี่เองอีวันทอง
พ่อบา
แล้วขุนแผนเจ็บอกเจ็บใจเหลือเกิน วันทอง มือนี้เป็นมือตายของมึง
เวอร์
โอ้สูงเลื่อนไปทางไหนพอ
เลื่อนไปทางพุ่นโคราชไปทางพี่
ตะวันทองมันจะใส่อีกบาท
อีวันทองอีสองใจ
เฮ้ย
มึงรักบางอาจมีสุข ว่าไปหาลบล้างเอามัน เพื่อป้องกันประเทศชาติบักคุณสร้างก็คือกัน บักคุณสร้าง มึงรู้อยู่แก่ใจ นี่มันเมียของกูผัวกูมีอยู่แล้วมึงนั่นก็สร้างแต่
เดี๋ยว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  เจ้าล่ำเลียงไหนก็เลย
คุณสร้างคุณแผน
เอาคุณสร้างคุณแผนจังได้อันนี้แม่เจ้าภาพด้วยนี่แม่ แม่เจ้าภาพ
มันเป็นวันทองสิ
มันต้องจังไหนแม่เจ้าภาพแหม
ไม่เจ้าภาพดิ
ให้ค่ะ
แม่ครับ ลูกก็มีตาหางมีแววแม่
เพราะเป็นอย่างเราลูกแม่ยกโทษให้ไม่ได้กินตามแม่แล้ว
เจ้าออกมาลำจะยังมาฟังฟ้าฟังไฟ
จ้างจ้างอะไรแต่จ้างตื้มค่ายันในป้อมหาร้อย
ฟังฟ้าฟังไฟเนี่ยแม่พอท่านได้เก้าตนเก้าตัวลำยังไหนกันเลย
เฟิร์น
คุณสั่งคุณแผน
คุณสร้างคุณแผน
ครับ
สากต่อไปสากนี่ก้าวโตซื้อๆไปลบอยู่ทั้งพุ่นตัวทั้งเมืองการผู้สุดว่ากลับมายามจุดโอ้ยเนาะสากต่อไปจังมาขาย
แม่ โอ้
โอ้สากต่อไป
แม่นบ่ซ่อม
สากต่อไป
อาจารย์ขอโทษนะแม่นะ
เออบ่เป็นอย่างนั้นลูก
โอ้ยมันเสียเปรียบหลายแต่น้อง
แม่เจ้าภาพ
อันเป็นว่าซ่อมใช่กันทีเดียว
ขอโทษนะเด้อ จาก กาฬสินธุ์แล้วมาฟังหน้าฟังหลัง
เอ้ยออกไป
นี่มาฟังจากเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคาย
เอาเด็กหนุ่มอีกแล้ว
อืออันนี้อันนี้ขามโค้งมาเลยวันนี้
มาจาก เอามันขามมาแม่มาอย่างละบาท มันรู้จักว่านำโขงน้ำไหลแห้งบ่
เอามาตามฝันมาตามฝัน
โอ้มาตามฝันอีกแล้ว
เออความฝันด้วยกัน
เออเอามา เอามาเบิ่งเนี่ย
เอาเด็กหนุ่มจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
โอ้มวน
วันมาเจ้า ก่อนว่า
จะปวด
สาวน้อยจัดนะเฉพาะหัวหน้าโจเจอพี่เอกตัดเต็ม
โอ้ย เฮ้ย โอ้ยปากห้ากีกระโหลกหามเอ้ย
เนี่ย อุ้ย
กลัวมันปลาไหลบูออกจากหู แม่มันเอาหัวไม่ตี เอ้ย มาเด้อ กูบ่หลบพ้นเด้ คือเรา เช้านะ สิว่าอย่างที่บอกว่าหัวหาแม่มึงกี่
นั่งลงสะก่อนแม่เจ้าภาพนั่งลงคนจะคอยถามไทย
ตั้งแต่ยานมันแหงก่อนเนาะ
คอยถามไทยมันไป ลาโตเดติมาจากหนองคาย
แม่นครับ
ซื้อว่าจังไดล่ะ
ชื่อแอดดี้ครับ อ่ะ
อุ้ยมันสิดังเนื้อซื้อนี่ไหม
เอาผู้ปากประกอบว่าไงนี่แหม่
อยู่วงการมาจากปีแล้ว
หลายปีอยู่ครับ
มีชื่อเสียงโด่งดังไป
บอครับ
เคยอยู่วงใดมาแน่แล้ว
อ๋ออยู่หลายวงครับ
แต่กี้อยู่ใส่
อยู่กับตาต๊อก
ป่าตอกอยู่จักปี
อยู่กับตาต๊อกได้เจ็ดปี
เป็นจังได
ตาต๊อกตายครับ หลังจากตาต๊อกตาย ผมย้ายมาอยู่น้ำอ้ายผมแอดดี้พี่นารัก
เจ้านี่นะ
ครับ
อยู่จักปี
ห้าปีแอดดี้ตายครับ
อุ้ยกันสั่นสื่อว่าเป็นมงคลเปลี่ยนสื่อใหม่ซะสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
นะ
มันมาอยู่นี่เดี๋ยวบัดนี้
ฮะ
มาอยู่นี่ผู้ใดจะตัก
เปลี่ยนสื่อใหม่เปลี่ยนสื่อใหม่สื่อบ่
บอสโจครับ ยังอยู่อยู่
ฮะ
บอสโจยังอยู่
สื่อว่าเป็นมงคลตลาด
เอาคือว่ากระสัน
อยู่ใส่หัวหน้าตายมองหัน
คือว่ากระสันไง
โตอยากดังบ่คำ
ว่าไก่บอบอบอ
ฮะ
ไม่อยากตังขี้เดียดขี้โม่
มันบ่แม่นจังสัน
แบบไหน
อยากดังอยากมีชื่อเสียงคืออุ๋งอิงนี่แหม่
โอ้ยอยากตังครับ
อยู่เราดังปั๊บเลยจังสิแหม่
อยากได้อยากตัง
เปลี่ยนสื่อซะเด้อล่ะเด้อ
เรียกชื่อบ่
เดี๋ยวนี้ซื้อหยังก่อน
ชื่อแอดดี้
เปลี่ยนสื่อใหม่เลย
แบบไหนอาย
เดี๋ยวนี้เมืองโคราชเห็นบ่ศิลปินเมืองโคราชตั๊กแตนชลดา
อ๋อ
ดังทะลุฟ้า
อ๋อชื่อชื่อชื่อสัตว์นะ
ซื่อสัตย์นี่
อ่ะ
กุ้งสุทธิราช
ครับโอ้กุ้งสุจิราช
ดังบ่กบ
กลา
ดังบ่
ดังดังดัง
โตอยากดังบ่ล่ะ
อยากดังครับ
สัตว์ต่างๆสัตว์บกสัตว์น้ำมีเหมือนอะไรมันบ่
วิ่ง
โตอยากเปลี่ยนสื่อบ่
หน้าตาแค่ที่บอกมาเลยครับ
ต้องไปออดอ้อนขอความรักจากพี่จากน้องชาวโคราชนี่ล่ะเมืองไงเมืองแห่งนักรบเมืองย่าโม
บ่
ขอสื่อเลย
ชื่ออย่างครับ
สื่อเฮียล่ะ
เออเป็นมงคลดีอยู่ เป็นตะลุ่งอยู่
มันเมียมาละไอ้
ลองขอเบิ่งลองขอพี่น้องเบิ่ง
เปิดตัวเลยบ่
บ่เปิดละไปขอความรักจากพี่จากน้องเลย
พี่น้องครับ วันนี้ เฮีย
เอ๊ะเอ๊ะเป็นตะดังอยู่เว้ยเป็นตะดัง
ดีใจเสียเหลือเกิน ที่เห็นแฟนเพลงทุกคน มาตั้งตารอดูเฮีย
โอ้ยกูมักบอนี่มาเว้ย โอ้ยมันกูติด
เฮียไม่ขออะไรมาก ขออยู่อย่างเดียว
ขออะไรครับ
ขอให้พี่น้องตะโกนชื่อดังๆของเฮียพร้อมๆกันได้ไหม
นี่
อ่ะ นับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามไอ้
ดังแค่นอกไอ้ดังแค่
ดังดังเลยดังเลยเนาะเออ
แผ่ชัดเจน
เฮ้ยมันประชัดมันประชัดเอาไหม
เออขอไม่ขอไม่
อ่ะฝั่งซ้าย ขอเสียงหน่อยไอ้
ไอ้เฮีย สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยสุดยอดทั้งขวด
ข้างขวา ไอ้
นี่
จัด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ มึงมาต้องมาพูด กูเป็นคนอยู่ดีๆมาว่ากูเป็นตัวเหี้ยอีก มาต้องเลย
เอาอีกแล้ว หมอลำจะได้มาเปลี่ยนอารมณ์
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
เอากูตีจังน้ำแม่มึงตี มึงเป็นไผ
ตัวเหี้ยแน่ กูนี่แหละ คือองค์ปริมาณ
ฮะ
องค์ปริมาณ
องคุลิมาน
กู เป็นมหาโจร กูฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน เหลือแค่คนเดียวกูจะครบพัน
มึงมา
มึง
มา มึงจะมาย่านกูมึงตายก่อนกูแท้
เอา ให้เขาเรียนตามบทตามบาทก่อนแม่เจ้าภาพนางเบิ่งเหตุการณ์เขาก่อน
จักแล้วมันว่าเหลือคนเดียวกับพ่อพันมันว่า
มันก็คงสิว่าแม่นเจ้าดอก
มันนี่ละ มึงนี่ละ
มึงออกเข้าอย่างก่อน
ฮะ
รับเลี้ยงอย่างก็ได้
องค์ปริมาณ
โอ้ยของคุณละมันสิเมานิ้วที
เออ
ออกมาก้าวตัวสะก่อนสากต่อไปจังขา
ที่มาเอานิ้วกูแม่เป็นกูเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพเออ
เออ
ว่าแล้วว่าแล้วคือบ่คือคือบ่คือ
คืออย่าง
บ่คือแม่กู คนละฉากบ่
เจ้าไอ้เจ้าภาพ
ขอโทษครับ
เพราะเป็นอย่างบักปลาไหลมีหู
เฮ้ย ฉากหลังยังเอาอยู่มัน ฉากนี้กลับก่อน เอ้ย
จ้าโอ้ โอ้ย
ไปแล้วเป็ดน้อยเตรียมตัวลงให้หน้าเข้าไป
โอ้ประทับใจประทับใจ
มันคือเรียนโหดดีแต่ว่า
โอ้ยอยากเศร้าอยากเล่นอยากทำอยากไป ยากเลยนะผู้เดียวยากนี่ โอ้ยเนาะ
เนี่ย
ฟ้าผ่าสารคามระบาด
หัวหลุดแล้วหัวหลุดแล้ววันนี้
โอ้เลขออกตัวไหนวะ
ไม่อย่าง
นี่ยังอีก
มานี่ มานี่
เป็นยังอีก
มึงสิกินบ่กิน มึงสิกินบ่กินข้าวน่ะ มึงสิกินบ่
เดี๋ยวละตัวเป็นพี่น้องทางไหน
ยัง อุ้ยพี่น้องทั้งแม่มันเหรอ
ของมึงรับเลี้ยงไหนอีก
ยากินปิง
โอ้ตัวนี้เป็นลูกไผ่
แม่นค่ะ
สิมาคุ้มให้เขากินปิง
แม่น
ลาอันนี้มันบ่แม่นแม่ยาได้นี่
ผู้ใดอ่ะ
เจ้าภาพ
อุ้ย ขอตัวเจ้าเมียเจ้าภาพ โอ้ยเนาะ
ยังแม่ลึงแล้ว
ไปไปไปสากก็ไปเก็บสิ่งเก็บของพวกกูหลับมังเงินโอ้ยบ่เบากันบ่
โอ้ยเนาะ
พยุทธ พยุทธ พระจรจัดมันจะใส่อีก
โอ้สงสัยพาธุดงค์เนาะบัดนี้
โอ้
เอ้ยว่าเราตรวจยาย ออก
เฮ้ยน้อง
ได้ว่าเราตรวจยายกายจากการามเพียตามหาคนรักแม่ร่าง
นี่ยังอีก
ฟังคำสงคำซอย่อยงแม่มึงแม่นบ่นี่บอกทุวัฒนะที่แม่มึงสอบสั่งสอน ไป
เดี๋ยว เจ้าเรียนเลี้ยงไหนอีก
ไป
เรียนเลี้ยงไหนเลยนี่
ลาวดีเลวัต
ป้าบดีเลี้ยวัดจะได้พูดไหมเขาเป็นองคุลิมานเป็นคุณสร้างคุณแผนเขาไปพูดไหมเจ้าสิมาเลี้ยวัดเลี้ยวัดยังโศกหมดขึ้นนี่มันบ่แมน
เอามาเป็นเรียงลาวดีบ่
โอ้ยมาเลวัดจังไหนเจ้าเล่นเลี้ยงเลวัดบ่คือ
คืออย่าง
ต้องใส่อยู่
แม่มึงที่ว่าเป็นเรื่องไฟอยู่
บ่แมนบ่แมนพอบ่แมน มันบ่แมนบ่แมนไปไปมันมันมันบ่แมนเลี้ยงลีลาวดีได้เด่น
มาแม่น
เฮ้ยเจ้ามาที่หลังคุณเขาล่ำคุณสร้างคุณแผนไปแล้วคุณ
ห่วย
องคุลิมานไปแล้วคุณ
เพียสร้างไปแล้ว
เออ เลวัด แถวเงินเพิ่นไม่กินมาท่านน้ำ
เดี๋ยวนี้คุณแผนมาถึงห้องปากทองบนเคยอยู่ สู่อีวันทอง มือนี้ มึงต้องตายแห่ๆบ่เหลือไว้แม่แต่ชีวา
บ่รับผีบาปนี่ต้องหัว
กูจับมึงได้แล้ว อีวังหันหลัง มึงไม่ต้องมาตัวกู ปานนี้ กูสิฆ่ามึงให้ตาย
เอาหมดแล้ว
บักคุณสร้างกระเซ็นกัน บัดได้แท้พวกมึงวางแผนเพื่อสิหลอกกูแม่นบ่ อีวันทอง มา ไปกูขามึงทิมซะดีๆ ไปกูขา
ก็อยู่
เอานิ้วมึงมาเดี๋ยวนี้ เอานิ้วมึงมาเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เอามา
เออ เออ
โอ้ ผู้ชายเลี้ยงหน้ากันเขามา
เออ นิ้วพอมึงติดอยู่เห็นว่ามันนิ้ว
ไม่หยังกันอ่ะ
เนี่ย เอามา
โค้ยกู
เออ
มึง
แม่อีกินเขากับพ่ออีกิน
โอ้โห
มึงสิกินบ่กิน
เอามาเลย
มึงสิกินบ่กิน
เดี๋ยวนี้มึงมักผู้หญิงคือกันติ
แม่
อีบันทอง
จ้างไม่แจกขวาเจ้าของคนนี้จังไหน
เอามา เอามา
เดี๋ยว
มึงเสี่ยวหยังมึงเสี่ยวหยัง
เอาไม่เห็นแห้ง.